อีกหนึ่งความสามารถค่ะของพวกเหล่านักร้องที่เขามีของดีอยู่ในตัวคุณผู้ชม และเขาตั้งใจจะทำโชว์ดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันกับร้องคู่
ครับ
Together นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งรายการที่ไม่ว่าจะดูสัปดาห์ไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมมันคือกำไรในชีวิตที่เราได้ดูโชว์ได้ฟังเพลงดีๆ
ใช่
จริงๆแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
มีนักร้องเสียงดี ฟิล์มบงกชนี่ก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่โอ้โหร้องเพลงเมื่อไหร่คุณเอ้ยเสียงสะกดจริงๆมากับแรปเปอร์ชื่อดังโต้ง
ว้าว กินใจมาก
Twopee ค่ะ
สองคนนี้ทำโชว์ร่วมกันกับศิลปินโจทย์ในครั้งนี้ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงดังยื้อก็ยื้อเราจะยิ่งเหนื่อยพี่
อุ๊ย พี่นัทมีเรีย
Nat Myria มาเองเลยพี่
อุ๊ย
Nat Myria เป็นโจทย์ในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับสำคัญคือเราจะได้รู้เรื่องราวนะว่าพี่ Nat Myria มีเรื่องราวอะไรบ้างแล้วกับพี่โต้ง Twopee กับพี่ฟิล์มบงกชล่ะเขาจะทำโชว์ออกมาเป็นแบบไหนสามคนนี้อยู่บนเวทีเดียวกันแล้วเป็นอย่างไรวันนี้เรามีเบื้องหลังมาให้ดูก่อนครับ
คือพอรู้ว่าเป็นพี่นัทก็คือรีบรีบรับเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ปล่อยไปไม่ได้จริงๆค่ะ จริงๆแล้วชอบเพลงนี้มาตั้งแต่เด็ก ๆ เหมือนกันค่ะ เป็นเพลงที่ไพเราะด้วยตัวมันเองแล้วคือได้ร้องเพลงนี้ก็ดีใจแล้วแล้วยังได้มาร้องกับพี่นัทอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกรงไปหมด ใช่ทุกคนจะเห็นความไม่เป็นตัวเองของฟิล์มในเทปนี้ค่อนข้างเยอะฟิล์มอยากทำโชว์นี้ให้มันแบบเป็น memorable show ของเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟิล์มก็แบบพยายามทำให้มันสวยงาม
ปลื้มไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าน้องฟิล์มบงกชนี้เขาเป็นนักร้องคุณภาพอยู่แล้ว แล้วเขาเองเป็นแบบคนที่มีความสามารถน่ารักแล้วเขาให้ใจในการร้องเวลาเราร้องด้วยกันมันเหมือนมันแนบเนียนไปด้วยกันแบบมันเข้ากันได้ดีมาก รู้แล้วว่าน้องเขาเกรงแต่แบบว่าเราก็แบบเราเอ็นดูเขาอะเขาน่ารักตัวเขาก็แค่เนี้ยแบบแต่เสียงเขาสุดยอด
โชคดีเป็นเกียรติมากได้มาร้องเพลงกับพี่นัทถ้าไม่ใช่รายการนี้ก็จะเป็นหาได้ยากโอกาสแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อย่างเพลงหมอกและควัน เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบทุกคนรู้จักนะ แต่เวอร์ชันนี้มันเท่อะมันมีหลากหลายอารมณ์มันสนุกจริงๆอะแล้วแบบโต้งเขาแบบเขาเท่มันมีแรป
ไม่เคยร้องมาก่อนแล้วก็แต่พอกับพี่นัททั้งทีเรารู้สึกว่าเราอยากแบบทำโชว์ให้มันสวยงามนะครับ
เขาเลือกเองเลยนะเพลงนี้
ได้ร้องเพลงพี่เบิร์ดด้วยร้องกับพี่นัทอีก It's perfect.
จะบอกเลยว่าเทปนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพลงนี้คือแบบว่ามันจะเกินความคาดหมายละกันนะคะ คิดว่ามันจะเศร้าแต่มันจะไปอีกทางหนึ่งคิดว่ามันจะสนุกอ้าวมันเกินสนุกไปอีก มันมีความแบบว่าเกินเบอร์เกินเบอร์ <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะขนาดไหนนะคะ ยังไงติดตามด้วยค่ะ
ว้าว it's perfect คืออยากรอดูแล้วนะว่าท่อนแรปจะเป็นยังไงในเพลงนี้ แล้วจะออกมาเป็นแบบไหนเศร้าสุขหรือสุขสม
ใช่ ค่ะ
นี่ต้องติดตามนะกับร้องคู่ Together วันเสาร์นี้เวลา 20:15 น.ช่อง One 31 นะครับ